สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนกันเรื่องเครื่องหมายคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะในภาษา Python ค่ะ ก็เป็นเรื่องต้นๆนะคะ เป็นความรู้หลักๆที่น้องๆก็ควรจะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมภาษา Python นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ บวกลบคูณหารนี่แหละค่ะนะคะ ลองมาทดสอบกันนะคะ ก็เปรียบเสมือน Python เป็นเหมือนกับเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ เช่นนะคะ สิบ บวกกับ หก ค่ะ กด Shift Enter รันผลได้ สิบหก นะคะ ทีนี้ถ้าเอา สิบ นะคะ ลบกับ หก Shift Enter รันผลตอบ สี่ นะคะ แล้วถ้าเป็นการคูณเราจะใช้สัญลักษณ์ star นะคะ สิบ คูณ หก นะคะ Shift Enter ค่ะ ตอบ หกสิบ นะคะ และถ้าเป็นการยกกำลังคะยกกำลังเราจะใช้สัญลักษณ์เป็น star สองครั้งนะคะ อย่างนี้คือ สิบ ยกกำลัง หก นะคะะกด Shift Enter ค่ะนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ล้านนะคะะทีนี้พอดูที่การหารนะคะ หารปกตินะคะ ก็จะเป็น สิบ หารด้วย หก อย่างนี้นะคะะค่าก็จะได้เป็นการหารปกติ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะคะแต่ในการหารนะคะก็จะมีอีกสองรูปแบบค่ะ คือการหารที่เรียกว่าเอาเศษของการหารนะคะ หารเอาเศษนะคะ ก็จะใช้สัญลักษณ์นะคะ เป็นนะคะ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นี้นะคะ นี่คือหารเอาเศษนะคะ แล้วก็ทำคอมเมนต์ไว้นิดหนึ่งนะคะว่าหารเอาเศษนะคะ โอเค รันผลค่ะ เพราะฉะนั้นเศษของการที่เราเอา สิบ ไปหารกับ หก ก็คือได้ สี่ นะคะ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นการหารที่ปัดเศษทิ้งนะคะ คือเอาจำนวนเต็มนะคะ ปัดเศษทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็น สิบ นะคะการหารที่ปัดเศษทิ้งคือหารเอาจำนวนเต็มจะใช้สัญลักษณ์เป็น slash สองครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วเอาไปหารกับ หก ดูนะคะ ใส่คอมเมนต์ไว้นิดนึงค่ะนะคะ ว่าเป็นหารนะคะ ปัดเศษทิ้งนะคะ อย่างนี้นะคะ กด Shift Enter ค่ะนะคะ ก็จะตอบ หนึ่ง นะคะ เป็นจำนวนเต็มที่ได้จากการที่เอา สิบ มาหารกับหก นั่นเองนะคะ การหารเอาเศษกับหารปัดเศษทิ้งเนี่ยจะต้อง เรียนรู้กันอีกหลายเรื่องนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของการทอนเงินนะคะ หรือการแปลงหน่วยนะคะ เช่นจากกิโลเมตรเป็นเมตรลักษณะนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการหารอย่างนี้นะคะ เป็นการหารเอาเศษกับการหารเอาจำนวนเต็มค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของลำดับคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งป้าจันให้จำว่า PEMDAS แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า PEMDAS คืออะไรนะคะ แต่ว่าในการแก้สมการทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีลำดับนะคะในการคำนวณนะคะ โดยที่เราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขยกกำลังนะคะ แล้วก็ตามด้วยคูณหรือหารนะคะ คูณหรือหารเนี่ยก็จะเป็นลำดับที่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นตัวไหนก่อนนะคะ ให้ทำจากซ้ายไปขวานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูณหรือหารนะคะ แล้วจึงตามด้วยการบวกหรือลบนะคะ ก็ถ้าเห็นลบก่อนหรือเห็นบวกก่อนก็แล้วแต่ให้คำนวณจากซ้ายมาขวาเช่นกันนะคะ วิธีการจำก็คือให้จำว่า PEMDAS P E M D A S นะคะ ก็คือ P คือ parenthesis วงเล็บนะคะ ยกกำลังคือ e exponent นะคะ ส่วน m ก็คือ multiply นะคะ ก็คือคูณนะคะ แล้วก็ d ก็คือ divide นะคะ คือหาร a ก็คือ add คือบวกนะคะ แล้วก็ s คือ subtract ก็คือลบนะคะ จำว่า PEMDAS นะคะ เพราะว่าเวลาเราคำนวณสมการที่ค่อนข้างซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการใส่วงเล็บ มีการใส่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อยู่หลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคำนวณให้ถูกต้องนะคะว่าทำอะไรก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ สมมุติมีสมการนี้อยู่นะคะ ในวงเล็บค่ะ สอง บวกกับ สี่ นะคะ แล้วก็นำไปคูณกับ สาม นะคะ อย่างนี้คือต้องทำในวงเล็บก่อน ก็จะได้เป็น สอง บวก สี่ คือ หก นะคะ แล้วก็ หก ไปคูณกับ สาม นะคะ ถึงจะเป็นคำตอบนะคะ ก็คือตอบ สิบแปด นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราลองเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนการลำดับการคำนวณนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือนะคะ ในวงเล็บคือ สี่ คูณกับ สาม นะคะ อ่ะ แล้วก็ สอง อยู่ข้างหน้านะคะ นำมาบวกกับ สี่ คูณกับ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นทำในวงเล็บก่อนนะคะ อ่ะ สี่ คูณ สาม ก็ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้น สอง บวก สิบสอง ก็จะได้เป็น สิบสี่ นะคะ ผลลัพธ์ก็จะไม่เหมือนกับสมการตัวแรกเห็นไหมคะ นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ จะซับซ้อนมากขึ้นนะคะ อย่างเราจะมีการ assign ค่าตัวแปรให้เป็น y แล้วกันนะคะ เหมือนเวลาน้องแก้สมการทางคณิตศาสตร์นี่แหละค่ะ y เท่ากับนะคะ ก็เป็นอ่ะยี่สิบนะคะ บวกกับสามนะคะ แล้วบวกกับ สิบสองนะคะ แล้วก็บวกกับ สอง ยกกำลัง สาม นะคะ หารด้วยนะคะ สี่ คูณกับ สาม ถ้าเห็นสมการอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะต้องเข้าใจนะคะ ในเรื่องของ PEMDAS หรือลำดับคำนวณนะคะ ว่าทำอะไรก่อนนะคะ นี้จากสมการนี้นะคะ ก็เรายึดหลัก PEMDAS นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือ parenthesis คือวงเล็บนะคะ ก็เอา ยี่สิบ มาบวก สาม ค่ะนะคะ ก็ตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็มามองสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ในสมการนี้ต่อไปนะคะ พอจากตัว p มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัว e คือ exponent นะคะ คือยกกำลัง เพราะฉะนั้นมียกกำลังอยู่ในสมการนี้นะคะ ทำก่อนค่ะ สอง ก็คือไปยกกำลัง สาม นะคะ ทำยกกำลังเสร็จแล้วนะคะ ก็หันมามองว่ามีลำดับต่อมาไหม ก็คืออาจจะเป็นคูณหรือหารนะคะ อะไรมาก่อนก็ทำสิ่งนั้นก่อนนะคะ เพราะนั้นเราจะเห็นหารแล้วก็คูณนะคะ ดังนั้นเราจึงเอาผลลัพธ์ของการยกกำลังนี้นะคะ มาหารกับ สี่ ก่อนค่ะนะคะ แล้วจึงเอาผลลัพธ์มาคูณกับ สาม ต่อมานะคะ ก็คือทำจากซ้ายมาขวานะคะ หลังจากทำการคูณหารเสร็จแล้วนะคะ จึงจะมาทำการบวกนะคะ ในสมการที่เหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นรันผลกด Shift Enter ค่ะนะคะ แล้วนะคะเราก็เรียกค่า y ดูนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงเรื่องรูปแบบการเขียนการคำนวณทางคณิตศาสตร์ในภาษา Python นะคะเราก็จะมาเริ่มนะคะ กด Shift Enter ลงมานะคะ ตั้งค่าตัวแปรค่ะ x นะคะ ให้เท่ากับ หนึ่ง แล้วกันนะคะ แล้วก็ให้ y นะคะ เท่ากับ ห้า นะคะ กด Shift Enter รันผลตั้งไว้นะคะ ให้เขียนสมการอย่างนี้นะคะ x นะคะ บวกเท่ากับนะคะ y นะคะอ่ะนะคะ แล้วก็รันผลนะคะ ดูค่า x ค่ะนะคะ ดูค่า x ตอบ หก นะคะ เพราะนั้นการเขียนในรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันเทียบเคียงกันนะคะ กับการเขียนในรูปแบบว่า x นะคะ เท่ากับ x บวก y นั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาค่ะนะคะ มาลองเป็นเขียนอย่างอื่นนะคะ เช่น x นะคะ ลบค่ะ เท่ากับ y นะคะ เพราะฉะนั้นรันผลนะคะ มันก็คือเป็น x ลบ y นั่นเองนะคะ แล้วใส่กลับไปที่ค่า x นะคะ เพราะนั้นตัว x ตอนนี้มีค่าคือ หนึ่ง นะคะอ่ะทีนี้ต่อมานะคะ บวกแล้วลบแล้วนะคะ ก็จะเป็นการคูณนะคะ ก็ x นะคะ เอาไปคูณนะคะ ให้ค่า x เท่ากับ x คูณกับ y นะคะ เราก็จะเขียนอย่างนี้สั้นๆได้นะคะ อันนี้ก็คือเท่ากับ x เท่ากับ x คูณกับ y นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์นะคะ รันค่า x ดูนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการหารนะคะ ก็จะเขียนว่า x นะคะ หารเท่ากับ y อย่างนี้นะคะะดูค่า x ค่ะ ตอบ หนึ่ง นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับการหารนะคะ ที่เป็นการหารเพื่อเอาจำนวนเต็มนะคะ เพราะนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นนะคะ การทำ slash สองครั้งอย่างนี้นะคะ โอเค ดูค่า x ค่ะนะคะอ่ะทีนี้ต่อมาก็จะเป็นการหารที่เอาเศษนะคะหารเอาเศษก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ ดูค่า x ค่ะนะคะอ่ะแล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการยกกำลังนะคะ เพราะนั้นเอาสมมุตินะคะ เขียนเป็นอ่า y นะคะ ยกกำลังนะคะอ่าสองนะคะ อันนี้ก็คือเอา y ยกกำลังสองนะคะ แล้วใส่กลับไปที่ค่า y นะคะ เพราะนั้นค่า y ตอบ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการนำเอาเครื่องหมายบวกกับคูณนะคะ มาใช้กับตัวแปรประเภทข้อความหรือ string ด้วยนะคะ ลองมาดูกันค่ะ สมมุติว่าตั้งตัวแปรนะคะ ชื่อว่า first name นะคะ ให้ค่าเท่ากับจัน อย่างนี้นะคะ กด Shift Enter นะคะ แล้วก็ให้ last name นะคะเท่ากับนะคะตะวันนี้นะคะ เพราะนั้นเวลาเราทำการสั่ง print นะคะเราลอง print first name นะคะ แล้วเราก็ใช้สัญลักษณ์ก็คือการบวกนะคะะแล้วก็ไปต่อด้วย last name อย่างนี้นะคะะดูผลนะคะ ก็จะเห็นว่าต่อกันมาเลยโดยที่ไม่ได้วรรคนะคะ อย่างนี้ไม่วรรคนะคะ ถ้าเขียนอย่างเงี้ยก็คือจะไม่วรรค นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะให้มีการวรรคระหว่าง สอง ตัวแปรนะคะ เราก็ทำการบวกเข้าไปด้วยช่องว่างนี่แหละค่ะนะคะ อ่ะ อย่างนี้ นะคะ ก็รันผลดูค่ะ อ่ะ เราก็จะได้มีช่องว่างระหว่างตัวแปรนะคะ อ่ะ ทีนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้สัญลักษณ์คูณนะคะ ลองมาดูผลว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ first name ก็คือตัวแปรที่เราตั้งมานี้นะคะ อ่ะ นำไปคูณกับ สอง ค่ะ กด Shift Enter ค่ะ ก็จะได้ สอง ครั้งเห็นไหมคะ นะคะ หรือถ้าเราต้องการจะเขียนตัวแปรนี้ออกมา ห้า ครั้งนะคะ เราก็จะได้ผลอย่างนี้นะคะ